เพิ่งเดินออกมาจากงานเปิดตัวกล้อง Canon EOS R6 Mark II นะครับ ก็ราคาก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับ ว่าราคาก็สถานดีทีเดียวนะครับสำหรับตัวของ body เปล่าเนี่ยราคาอยู่ 90,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าตัวกล้องนะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามตอนนี้ ถ้าจะนับย้อนกลับไปโอ้โหสมัยก่อนมันเคยราคาแบบ 60,000 กว่าบาทกล้อง full frame นะราคา 60,000 กว่าบาท 70,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วมันสเปคดีได้แบบดีๆเลยเนี่ยตอนนี้มันจะไม่มีอย่างนั้นอีกแล้วนะครับตัวของกล้อง Canon EOS R6 เนี่ยก็เก่งขึ้นตามที่ควรจะเป็นนะครับ มีระบบหลายอย่างที่เป็นความทันสมัยเข้ามามากขึ้นนะครับ อย่างตัวของระบบ AI นะครับที่ทาง Canon เพิ่มเข้ามา แล้วก็เรื่องของ Focus Subject บางอย่างเนี่ยก็มีเพิ่มตัวของเมนูหมวดนี้เข้าไป อย่างเช่นสามารถที่จะโฟกัสตัวสัตว์แล้วก็เจาะจงไปที่ตัวม้าได้ด้วยนะครับ ทาง Canon บอกว่าในต่างประเทศอย่างในยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยเขาต้องการในส่วนนี้นะ คือในฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเขายังมีการแข่งขัน การขี่ม้าหรือแบบการเลี้ยงม้าอะไรแบบเนี้ยเขาก็ต้องการในส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการโฟกัสตัวของเฮลิคอปเตอร์เข้ามาอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ถือเป็นสิ่งใหม่นะครับที่ตัวของ Canon เนี่ยใส่เข้ามาให้กับตัวของ EOS R6 Mark II นะครับ บางฟังก์ชันที่เข้ามาใหม่ในตัวของ R6 Mark II นะครับผมคิดว่า อยากให้ Canon อ่ะอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับคนที่ใช้ R6 Mark 1 นะ อย่างเช่นตัวของ Focus Breathing อะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่าถ้าทำได้นะ อย่างน้อยก็ซื้อใจคนที่ใช้ Canon R6 อ่ะ ซึ่งระยะเวลาที่มันห่างจากตัวของ R6 Mark 1 Mark 2 อ่ะ มันไม่นานเลย แล้วก็ตัวของสเปคในเรื่องของฮาร์ดแวร์มันใกล้เคียงกันมาก เพราะว่ามันใช้ตัวของโปรเซสเซอร์ตัวของ Digic X เหมือนกันเนี่ย ผมคิดว่าบางฟังก์ชันอยากให้ Canon อ่ะอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับคนที่ใช้ตัวของ R6 Mark 1เถอะอันเนี้ยถ้าทำได้จะดีมากครับ ส่วนเรื่องราคากล้องในช่วง 4-5 ปีเนี่ยมันขึ้นมาจากในช่วงปี 2017 เนี่ยอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าใครที่ใช้ตัวกล้องมาตั้งแต่ในเมื่อครั้งก็โน้นนะตอนที่แบบเป็น 2017-2018 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวของราคากล้องไม่ว่าจะเป็นตัวของ Full Frame หรือตัวของ APS-C ที่มันสเปคดีๆเนี่ยมันมีราคาที่ย่อมเยาวกว่านี้มาก ซึ่งในยุคปัจจุบันที่ มัน combo กันหลายอย่างทั้งเรื่องปัญหาตั้งแต่โควิดเรื่อง chip shortage เรื่องของค่าเงินในปัจจุบันนี้เนี่ยมันทำให้ราคากล้องที่เป็นเงินไทยอ่ะมันทะยานขึ้นมาแบบโอ้ประมาณสัก 30% ได้เมื่อเทียบกับช่วงประมาณปี 2017-2018 เนี่ยครับ เดี๋ยวขอเดินทางแป๊บนะครับแล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยเรื่องราคากล้องกันในตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างครับ โอเคครับมาต่อจากเมื่อวานนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตอนแรกว่าจะถ่ายข้างนอกแล้วก็ไม่มีที่ให้ถ่ายเลยก็เลยตัดสินใจว่ามาถ่ายวันนี้แล้วกันนะครับซึ่งพูดค้างไว้เมื่อวานเนี่ยก็คือเรื่องของราคากล้องที่แบบสเปคดีราคาแบบถูกใจเราเนี่ยในราคาช่วงประมาณ 60,000 กว่าบาท 70,000 บาทเนี่ยมันจะไม่ได้กลับไปสู่จุดนั้นอีกแล้วครับสังเกตได้เลยจากที่เราไปงานที่Canon มาเนี่ยว่าตัวของ Canon EOS R6 Mark II เนี่ยราคาก็ทะยานขึ้นมานะครับเป็นที่ราคา 97,000 โดยประมาณนะครับที่เรียกว่าราคาสูงทีเดียว แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย 3-4 ปีเนี่ยมันเจอปัญหามากมายนะครับทั้งเรื่องของปัญหาเรื่องโควิดทำให้โรงงานผลิตไม่ได้โรงงานผลิตไม่ได้เรื่องของ chip shortage ก็เกิดขึ้นเรื่องของค่าเงินต่างๆด้วยรวมถึงเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยทำให้กล้องในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีราคาที่ทะยานสูงขึ้นเมื่อเทียบกับกล้องที่มันเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยในยุคก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างในกรณีที่ตัวเป็นของ Sony A7 Mark III เนี่ยตอนที่เปิดตัวของ Sony A7 Mark III ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยราคามันอยู่ประมาณ 69,000กล้อง Full Frame สเปคดีราคาอยู่ที่ 69,000 body เปล่า แต่ลองดูตอนนี้ครับตัวของ Sony A7 Mark IV เนี่ยกล้องสเปคดีเป็นตัวของไฮบริดที่เป็นถ่ายได้ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งที่ดีเนี่ยราคาขึ้นมาที่ 83,000 โดยประมาณถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ ในรุ่นที่มันควรจะเป็นรุ่นเดียวกัน มันไม่ควรจะขึ้นมาสูงขนาดนี้แต่กลายว่าตอนนี้ด้วยภาวะต่างๆเนี่ยราคามันทะยานขึ้นมาอีกประมาณ 20% ครับมันไม่ใช่แค่ Sony แต่คือตัวกล้องที่เป็นแบรนด์อื่นๆก็ราคาขึ้นมาไม่แตกต่างกัน ที่เห็นได้ชัดอีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็คือ Fujifilm ครับผมตาม Fujifilm เนี่ยมาตั้งแต่ตอนช่วง XT2 เพราะว่าตอนนั้นมีแววว่าจะซื้อแล้วก็ไปลองแล้วก็จำได้ราคามันอยู่ประมาณสัก 50,000 นิดๆ 53,000 55,000 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในจังหวะที่จากตัวของ XT2 XT3 XT4 เนี่ย ราคามันก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 60,000 ราคาอยู่ที่ประมาณเนี่ย55,000 58,000อะไรประมาณนั้น เราก็รู้สึกว่าหูกล้อง APS-C ก็ราคาสูงแล้วนะที่ 50,000 กว่าบาทตรงนั้น แต่กลายเป็นว่าพอณปัจจุบันนะครับFujifilm เพิ่งออกตัวของ X-T5 ออกมา ราคาในไทยเนี่ยอยู่ที่ 65,000 โดยประมาณ ซึ่งมันก็ทะยานขึ้นมาสูงพอสมควรในยุคปัจจุบัน เรียกว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าเราจะมองหาความคุ้มค่าว่าเฮ้ยกล้องที่เราเคยซื้อแบบนี้สเปคแบบนี้เนี่ยเอ้ยที่มันเป็นซีรีส์เดียวกันเนี่ยในอดีตมันเคยราคาอยู่ที่เท่านี้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ราคาที่ใกล้เคียงแบบเดิมแล้ว ราคามันทะยานมาไกลพอสมควรนะครับตรงนั้น เรียกว่าถ้ามองกลับไปเนี่ยเรียกว่าเฮ้ยเราต้องปรับตัวแล้วในแง่ว่าถ้าเป็นคนทำงานคนทำงานไม่ว่าคุณจะเป็น content creator คุณจะเป็นช่างภาพเป็นถ่ายวิดีโอ wedding อะไรต่างๆเนี่ยลองมองดูตัวเองครับว่าตอนนี้เราคิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเรามองย้อนกลับไปว่าในช่วงก่อนโควิดสักช่วงปี 2018-2019 เนี่ยเราคิดอยู่ราคาอยู่เท่านี้ค่าตัวค่าแรงของเราเนี่ยแล้วปัจจุบันปี 2022 เนี่ยเรายังเหมือนเดิมอยู่ แต่เราจำเป็นที่ต้องซื้อตัวของ body ใหม่ ตัวของ body ใหม่ มีตัวของ performance ตัวกล้องที่เพิ่มขึ้นทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอ นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องซื้อตัวคอมพิวเตอร์ใหม่ด้วยตรงนี้คอมพิวเตอร์ใหม่ก็มีราคาไม่น้อยครับตรงนั้น ลองดูครับว่าสิ่งของที่เราซื้อเนี่ยราคามันทะยานมาเท่าไหร่ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวของค่าแรงที่เรารับอยู่ตอนนี้ครับลองมองดูว่าถ้าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบคิดราคาต่ำไปก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะปรับราคาค่าแรงของเราขึ้นในการทำงานก็ได้ครับ ส่วนคนที่กำลังจะซื้อกล้องแล้วพอฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าโหราคากล้องมันทะยานมาไกลนะตรงนี้ จริงๆเนี่ยตัวกล้องมันก็มี range ราคาอยู่หลากหลายนะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็คือผมพูดในมุมของผมว่าผมเคยมองว่ากลุ่มนี้มันเป็นกล้องที่สเปคดี แล้วก็ราคาคุ้มค่า แต่ตอนนี้ราคามันทะยานขึ้นมา ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะ support ราคาในช่วงนี้ได้ที่ประมาณ 70,000 กว่าบาทขึ้นไปถึงช่วงประมาณแบบเกือบเกือบ 100,000 ตรงนี้เนี่ยก็ลองมองครับว่าถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ต้องใหม่จ๋ามากเนี่ยเราโอเคไหมหรือไม่ได้ต้องเป็นรุ่นที่มันเป็นสเปคล้ำมากที่มันราคาลงไปอยู่ต่ำกว่า 50,000 เนี่ยตรงนี้เราโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคตรงนั้นก็สามารถซื้อได้ครับเพียงแต่ว่าตรงนี้ก็ให้มองในภาพรวมของแต่ละแบรนด์กว้างๆครับว่าแต่ละแบรนด์ตอนนี้ทิศทางที่เราอยากจะซื้อกล้องในแบรนด์นั้นๆเนี่ยเราโอเคไหมอย่างเช่นในกรณีของ Fujifilm หลายคนเนี่ยซื้อ Fujifilm เพราะชอบเรื่องสีผมเองก็เป็นคนที่ชอบเรื่องฟิล์ม simulation ของ Fuji แต่ให้ลองคิดดูว่าเรามีโอกาสที่จะปรับขึ้นมาเป็น full frame ไหม ถ้ามีโอกาสปรับขึ้นมาเป็น full frame ในอนาคตเหมือนแบบเฮ้ยเราคาดหวังว่าใน 3 ปี 5 ปีอะไรเงี้ยเราอาจจะปรับเป็น full frame ตรงนั้น ก็ให้ลองมองดูครับว่าเอ้ยเราโอเคไหมสมมติว่าเราใช้ตัวของ Fujifilm ไปเรื่อยๆ แล้วถ้าสมมติว่าเราจะปรับขึ้นไปเป็นตัวกล้องที่เป็น full frame เนี่ยเราต้องซื้อใหม่ทั้งหมดตรงนั้นเราจะวางแผนยังไงนะครับอย่างในกรณีผมเองอันนี้ผมแชร์นะครับก็คือตัวผมอะตอนแรกสุดเนี่ยผมใช้ตัวกล้อง Sony ที่เป็น A6500 ซึ่งมันเป็นตัวของ APS-C แล้วเราก็มองแล้วล่ะว่าวันนึงเนี่ยเรามีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นตัวของ full frame ตรงนั้น วิธีคิดของผมเนี่ยก็คือผมจะซื้อเลนส์ที่ไม่ได้แบบโหแบบเยอะแยะมากมายในตอนที่ใช้ตัวของที่เป็น APS-C ตัวของ A6500 ก็ซื้อยังไว้แต่คือเอาจริงก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองอ่ะจะขึ้นมาเป็น full frame เร็ว รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ A6500 แล้วคิดไว้อีกกล้องหนึ่งว่าเฮ้ยกล้องตัวต่อไปเราก็น่าจะเป็น APS-C แต่จังหวะว่า มันไม่มีตัวกล้องที่เป็น APS-C ในสเปคที่ดีแบบที่ผมอยากได้ แต่มันกลายเป็นตัวของ Sony A7S Mark III ตรงนั้น ก็เลยกลายเป็นว่ามุมหนึ่งอะสำหรับผมผมรู้สึกว่าจับพลัดจับผลูที่ขึ้นมาเป็นตัวของ full frame ซึ่งพอขึ้นมาเป็นตัวของ full frame เนี่ยโอ้มันคือการซื้อใหม่แบบโหเกือบยกเซตเลยครับตรงนั้น ตรงเนี้ยก็เลยแชร์ในมุมมองว่าถ้าจะซื้อตัวกล้องที่เป็นลักษณะที่เป็นตัวของ APS-C แล้วเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเยอะอันเนี้ยให้วางแผนตั้งแต่ต้นว่าเรามีโอกาสที่จะขยับขึ้นมาเป็น full frame ไหมถ้าไม่ได้ขยับคิดว่าตัวเองไม่ได้จะขยับขึ้นมาเป็น full frame เนี่ยอันเนี้ยใส่เต็มที่ครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ได้ตัวที่เป็นกล้อง APS-C ตรงนั้น แต่ถ้าจะขยับขึ้นมาเป็น full frame ตรงนั้น ลองคิดคำนวณครับว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเราจะซื้อตัวเลนส์อันนี้เพื่อมาใช้กับณปัจจุบันที่เป็นตัวของ APS-C แล้วปัจจุบัน ตัวเนี้ยควรจะเอาไปใช้กับตัวของ full frame ได้ด้วยไหมอันนี้ก็อาจจะต้องซื้อเผื่อไว้นิดนึงนะครับแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะฝันได้ไหมว่าตัวกล้องเนี่ยในสเปคที่มันดีๆ แล้วก็ราคาไม่ได้รุนแรงเหมือนปัจจุบันเนี่ยเราอยากให้มันเป็นเหมือนยุคก่อนที่แบบโหตัวของกล้อง full frame สเปคดีราคาแบบไม่เกิน 70,000 บาทแบบเนี้ยมันยังมีโอกาสอยู่ไหมผมมองเป็นทั้งหมด 3 อย่างนะครับถ้ามันจะกลับไปสู่ในจุดเดิมตรงนั้นได้ก็คือ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของค่าเงินครับทั้งค่าเงินดอลลาร์กับค่าเงินบาทเรื่องค่าเงินดอลลาร์กับค่าเงินเยนญี่ปุ่นนะครับถ้าจะเอาแบบคร่าวๆเนี่ยก็คือตัวของค่าเงินดอลลาร์กับค่าเงินบาทเนี่ยค่าเงินบาทจะต้องแข็งไปอยู่ในระดับที่ประมาณช่วง 30 ไม่เกิน 33 บาทต่อดอลลาร์ครับผมคิดว่าอันนั้นจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาตัวของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือแบบโทรศัพท์มือถือต่างๆเนี่ยมันมีราคาตอนที่เราจ่ายเราจะรู้สึกว่ามันจ่ายน้อยลงตรงนั้นนะครับอันนี้ข้อแรกครับข้อ2เนี่ยก็คือผมว่าอันนี้เป็นปัญหาที่ พอเรียกว่ามันเกิดปัญหาโควิดแล้วตัวของที่มันเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คือเรื่องของ chip shortage นะที่โอ้ตัวของการผลิตต่างๆ ตัวชิปตัวของเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆเนี่ย มันมีการผลิตได้น้อยลงกลายเป็นว่าต้นทุนการผลิตก็จะสูงขึ้นตรงนั้น ถ้าจะให้กลับไปเป็นในยุคเดิมได้เนี่ยนั่นหมายความว่าในจักรวาลของเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆเนี่ยจะต้องมีการผลิตที่มากขึ้นโรงงานต่างๆเนี่ยจะต้องเปิดอย่างเต็มกำลังโดยเฉพาะในประเทศจีน ซึ่งตอนนี้ครับต่อให้ตอนนี้ปลายปี 2022 เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนที่ผมจะทำวิดีโอยังเห็นข่าวอยู่เลยครับว่าในเมืองใหญ่ๆของจีนก็ยังเป็นตัวของ zero COVID อยู่ยังมีการล็อกดาวน์อยู่ตรงนั้น ถ้ายังเป็นกรณีนี้อยู่เนี่ยผมว่า โอกาสที่จะได้เห็นตัวกล้องหรือพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันราคาดีๆเหมือนในอดีตเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้ยากครับ ต้องเชียร์ให้ว่าในจีนเนี่ยเขาสามารถคลี่คลายตัวของ zero COVID แล้วก็ตัวโรงงานต่างๆเนี่ยสามารถมาเปิดได้โดยที่ไม่ต้องแบบโอ้เปิดเปิดไปแป๊บๆเดี๋ยวโดนล็อกดาวน์อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ข้อ 3 ครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ตลาดนะครับอารมณ์ตลาดในที่นี้เนี่ยคือเรื่องเหมือนไก่กับไข่ว่า ถ้าราคากล้องในปัจจุบันขึ้นมาเท่านี้แล้ว แต่ลูกค้ายังตอบรับอยู่ลูกค้าตอบรับเนี่ยผมพูดกว้างๆไม่ได้แค่เฉพาะในประเทศไทย แต่พูดถึงในรวมๆทั้งโลกว่าราคากล้องขึ้นมาประมาณนี้มันโดนกระทบกันหมดครับมามากน้อยแตกต่างกันตรงนั้น ถ้าราคากล้องขึ้นมาเท่านี้แต่ลูกค้าโดยรวมเนี่ยยังสามารถที่จะซื้อได้โดยที่volume มันไม่ได้ตกลงไปแบบ จนเป็นข่าวว่าโอ้โหคนไม่ซื้อเลยเนี่ยผมคิดว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กลับไปสู่ในจุดที่จะต้องจำเป็นที่ต้องตั้งราคาเหมือนเดิมก็ได้ที่แบบโอ้โหจะต้องเป็นในราคาไม่เกินประมาณ 75,000นะถึงจะแบบขายได้ดีๆตรงนั้น แต่ถ้ากับการตั้งอยู่ที่ราคาแบบ 80,000 90,000อะไรแบบนี้แล้วลูกค้าในแบรนด์นั้นๆยังซื้อได้อยู่เนี่ยตรงนั้นก็ผมว่าโอกาสก็น้อยครับ ต่อให้สมมติว่าราคาสมมติมีค่าเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มันมีโอกาสที่จะลดราคาลงไปในจุดเดิมได้เนี่ยตรงนั้นผมคิดว่าแบรนด์ก็ไม่น่าจะลดลงไปในจุดเดิมครับอาจจะลดลงมา 5% 10% อะไรแบบนี้เพราะว่ารู้สึกแล้วว่าลูกค้าก็ยังตอบโจทย์ได้ แต่ถ้ากลับกันลูกค้าโดยรวมเห็นแล้วว่าแบบโหราคาตัวกล้องมันแต่ละแบรนด์มันสูงเท่านู้นเท่านี้เนี่ยยอดขายเขาไม่ได้ดีมากนักเนี่ยแล้วก็ราคามันทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อไม่ไหวเนี่ยตรงนั้นอ่ะแบรนด์อาจจะต้องคิดว่าจะทำยังไงกลยุทธ์ยังไงทำให้ คนซื้อลูกค้าตัวเองเนี่ยยังสามารถที่จะซื้อได้อยู่ตรงนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของกลไกการตลาดครับ ก็มี 3 ข้อที่ผมคิดขึ้นมาเร็วๆในส่วนนี้ครับ เรื่องของราคากล้องก็อย่างที่พูดถึงกันไปนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับราคากล้องในปัจจุบันเนี่ยว่าแต่ละแบรนด์ที่ออกมาตอนนี้โหราคามันสมเหตุสมผลแล้ว หรือเราคิดว่าราคามันสูงไปหรือราคามันถูกไปเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ มาคุยกันในเรื่องนี้ครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ